สวัสดีครับผม มากินข้าวยำกันครับผม ข้าวยำบรรยากาศกินข้าวยำที่ ข้าวยำเขาคูหาครับ อันนี้ซื้อข้าวยำมานะ มา นั่งกินเดหน้าทางขึ้น จุดจอดรถ ทางขึ้น จุดชมวิวเขาคูหาครับ ก็ตอนนี้สมาชิกก็เดินทางขึ้นไปบนเขาแล้วนะ เราก็ตามสไตล์นะครับ หนึ่ง ขึ้นไม่รอด <laughs> ขึ้นไม่รอดแล้วก็ มานั่ง หาข้าวยำกินก่อนนะ ข้าวยำกินก่อน นี่สมาชิกด้วยนะตอนนี้นักท่องเที่ยวกำลังทยอยมากันนะครับ ทยอยมา นะซึ่งไม่ว่า ตอนนี้ก็6:30 6:30นะครับ6:30 6:30เรามาถึงตรงนี้ประมาณตี อะไรตี 5กว่าๆไอ้ก่อน6 โมงอ่ะก่อน6 โมงเช้านิดนึง ก่อน6 โมงเช้านิดนึงครับก็ <coughs> มาจากสตูล บรรยากาศแต่สตูลนี่มัน ฝนตก ฝนตกก็แต่มาถึงที่นี้ก็โชคดีว่าฝนไม่ตกนะครับก็เช็ค ก่อนเดินทางก็เช็คแล้วว่าทางนี้ฝนไม่ตกนะครับ ฝนไม่ตกก็เลยก็ข้ามมาแต่ว่ากว่าจะข้ามมาถึงก็ จับ GPS เส้นทางที่มันว่านะบางทีเขาก็พาไป จุดชมวิวเขาหัวก็พามันได้ไล่สองทางนะ ทาง GPS มาทางเขาตกน้ำ มาทางวัดเขาตกน้ำกลางอำเภอรัตภูมินะ ตอนนี้ก็นักท่องเที่ยวก็มาทยอยมาเรื่อยๆนะ นักท่องเที่ยวนะ ไอ้วัยรุ่นก็มากวัยรุ่นนักศึกษานะคนมีอายุมากๆมันก็ตอนนั้นวัยรุ่น นักเรียนนักศึกษานะ นักศึกษาตอนนี้มาเลยไล่มาเลยอยู่ในช่วงปิดภาคเรียนอยู่ ช่วงปิดภาคเรียนนะ หรือว่าเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์ วันหยุดเสาร์อาทิตย์ จะมีนักท่องเที่ยวมามากตรงนี้นะวันหยุดเสาร์อาทิตย์ <coughs> นี่ข้าวยำ มากันมากินข้าวยำกับผม นี่ข้าวยำหลักๆก็ข้าวยำแล้วก็ อันนี้ไม่หลนมอะไร นมอ๋อนมโคอ๋อนมโค อ๋อนมโคนะครับโค ค่ายของก็มีเต็มไปเห็นก็มีเหนียวไก่นะค่ายของเหนียวไก่ เมื่อก่อนนี่จะมีหมากว่านี่นะเป็นตลาดเป็น ขายกันหลากหลายนะแต่เราพอช่วงหลังๆนี่โควิดมั่งอะไรมั่ง ก็น้อยลงนะครับแต่ว่าถือว่ายังมีมากนะครับเดี๋ยวกินครับข้าวยำครับ โอเคครับข้าวยำอะไรก็เรียกว่าไม่ใช่ข้าวยำบูดูนะ ข้าวยำน้ำเคยข้าวยำน้ำเคยข้าวยำ น้ำเคยข้าวยำครับผม มีพลาว มีตัวมี ใบ อะไรล่ะ ลืมเลยครับเดี๋ยวใส่ในข้าวยำ มีตัวดารามีดาราด้วยมี <coughs> ตัวงอก ชาพลูก็มีนะครับชาพลู ใบชะพลู ใบอะไรเลยแต่ก็ใส่ในข้าวยำลืม ป่าโอมป่าโอมป่าโอม ป่าโอมไม่รู้ก็แล้ว ป่าโอมใบป่าโอม นะ <coughs> อันนี้ก็มีจอนเอียด จอนเอียดมันไม่มีจอนใหญ่ ก็ใช้เวลาในการเดิน ไม่มากนะขึ้นลงเลยก็สักครึ่งชั่วโมงกันได้แต่ว่า กว่าจะถ่ายรูปเช็คอินชมวิวเนี่ยก็ต้องใช้เวลา นะครับ สมาชิกเรามากันนะ6 คน ครับข้าวยำครับ โอเคครับเดี๋ยวเราถ่ายคลิปแค่นี้ก่อนครับผม สวัสดีครับ